สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกระต่ายสายชิลจะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่เมืองตากเนาะ ที่ไหนนะคะ
ร้านชาฟิน
ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะ เย็นนี้หลังลงเวรแล้วเรามีนัดกันที่คาเฟ่นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปกันนะคะ คาเฟ่ในเมืองตากเนี่ยนะคะ จะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวรอชมนะคะ และทางที่เราไปนะคะ วันนี้เราจะไปเส้นริมน้ำปิงนะคะ คาเฟ่นี้นะคะ สามารถไปได้สองเส้นทางนะคะ ทางถนนวังเจ้าสายเก่าอะค่ะ แล้วก็ทางริมน้ำปิงเนี่ยนะคะ อีกเส้นหนึ่ง นี่เราก็มาถึงสี่แยกวัดท่าแคนะคะ เลี้ยวขวาตรงไปเลยค่ะ ตรงไปอย่างเดียวค่ะ ประมาณสามกิโลเมตรกว่าๆก็ถึงร้านแล้วค่ะ ในที่สุดก็มาถึงแล้วค่ะ และที่นี่ก็คือร้านชาฟินคาเฟ่ค่ะ ขั้นแรกเราก็จะสั่งอาหารทิ้งไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเดินถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านเนี่ยนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะทุกคน ใครว่างก็แวะมานะคะ ระหว่างรออาหารมาเสิร์ฟก็ชมบรรยากาศวนไปนะคะ วิวดีวิวสวยมากค่ะ และแล้วอาหารของเราก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่น่าทานมากๆเลย จะบอกว่าราคาไม่แรงด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยทุกเมนูจริงๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ชอบมากๆเลยนะคะ กุ้งดองน้ำปลาค่ะ อร่อยมากกุ้งกรอบเด้งมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมาแล้วอย่าลืมลองสั่งทานดูนะคะ แล้วจะติดใจค่ะ ร้านก็จะเริ่มเปิดไฟแล้วค่ะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทางร้านนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดถึงกี่ทุ่มนะคะ แต่ว่าประมาณทุ่มสองทุ่มนี่ก็ ถือว่ากำลังดีเลยค่ะ อากาศเย็นๆดีค่ะ ก่อนกลับเราก็ให้อาหารปลาสักนิดนึงก่อนนะคะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมหลังเลิกงานนะคะ เวลาสั้นๆแต่มีความสุขเหมือนได้เติมพลังให้กับร่างกายเลยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกัน อี พี ต่อไปค่ะ